มื้อนี้ใส่เดอะบัวโคบ้านๆสีแกงปลา ปลากดปลากดได้ปลากดมาตาบ้าน ปลากดกับปลากระเงี้ยงไงเนาะปลากระเงี้ยงกลมเนาะ
อื ม
สิแกงแบบบ้านๆสิแกงใส่บักบวบ
แกงใส่หยัง อืม
ใส่ต้นหอมต้นหยังเฮานี่แม่แกงแบบบ้านๆแบบแม่เราแกงให้กินได้กินแม่
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
นี่
อ่าจ้ะ
แกงปลาปลาแง่ง ปลาแง่งกับปลากด
เอาพอใส่คั่วคั่วให้สับสับปลา
สิคั่วซะก่อนบัดเนาะ คั่ว คั่วปลาซะก่อน เป็นตัวรูปแบบนี้ ถ้าหางออกอืม ตัวเลย อืม เป็นตัว แกงตัววันเท่าไหร่ แกงตัว อืม แกงใส่บวบแบบโบราณโบราณแป้งได้ครับ คิดได้บ่
เดี๋ยวจะมาเบิ่งแกงพี่น้อง
อืม
ตำเครื่องแล้วพี่น้อง
แม่บัวเรากำลังตำเครื่อง
พอใส่เรา
ตำเครื่องที่ใส่แกงเนาะ บาดนี้สิเปลี่ยนได้บาด
พอใส่เราคั่วปลาให้
เปลี่ยนผู้เฮ็ดได้บาด
เปลี่ยนเชฟค่ะเปลี่ยนเชฟ
เปลี่ยนเชฟเปลี่ยนเชฟ
อัน
เอาละแม่บัวตำบ่ต้องตำแดกมากมายหรอก
ผู้หนึ่ง แล้วเพิ่นสิว่าตำพริกกับบ่แหลกเพิ่นสิว่าเด้
บ่ อืม
โอ้หม้อเดือดปานละหม้อเดือดคักพี่น้อง
หม้อเดือดข้างละบาด อืม ตำเครื่องครับพี่น้องมีหอมแดงพริก
จ้า
หอมแดงพริกตะไคร้เนาะ
แมน
หอมแดงพริกตะไคร้
เพิ่นอยากกันเพิ่นอยากกินอ้อมบ้านๆพี่น้อง
แกงแกงแบบแกงน้ำอ้อเจาะ แกงมีน้ำสดเนี่ยพี่น้องอ้อมกับว่าอ้อมแกงกับว่าแกงนะพ่อกระเทินเนาะ
แกงกระเทิน
แกงกระเทิน
หม้อร้อนแล้ว
พุ่นเบิ่งหมอเราเดือดครับหมอเราโมโหครับเราไม่บัว
ว้าวระวังกล้องนะจ๊ะ
พุ่นไม่บัวเราเอาเครื่องลงใส่ แกงใส่ครับพี่น้อง ตอนดับแรกตำเครื่องแกงลงสะก่อน เครื่องแกงลงสะก่อน เครื่องแกงเข้าลงไปแล้วนะ มีอย่างไม่บัวมีเครื่องแกงลงไป ชูรสรสดีลงไป ลงปลาลงไปเห็นตัว
เอาเกลือก่อน
เกลือ เกลือแกงพี่น้องเกลือแกงแค่ครึ่ง ครึ่งซ่อนโต๊ะ
ไปก็เพราะเพราะว่า
อืม อืม
น้ำบ่หลายเอาเจาะ
อ่า อืม
กินเค็มบ่ได้พี่น้อง
เกลือลงไปแล้วพี่น้องเกลือลงไปแล้ว
อายุมากแล้วกินแกะกินเค็มไม่ได้นะจ๊ะ
อืม
รักษาสุขภาพ
ปลาแดกปลาแดกน้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีนี่ขาดบ่ได้พี่น้องคันเช็ดแกงเฮ็ดออมมันขาดเพื่อนนี่บ่ได้บ่แม่น
ค่ะแล้วก็แซ่บ
ขาดแล้วบ่แซ่บอืม บาดที่นี่แม่บัวเราสิเอาป่าลงในบาด
หม้อเดือดค่ะ
ป่าลงพี่น้อง
ปลาปลามันจะยโส
ป่าป่าป่าขึ้นลงเมื่อบ้านบางหันอาทิตย์หนึ่ง แล้วป่าขึ้นมาน้ำพองี้เราหาปลาให้ มาแกงสู่วัยรุ่นกินน้ำ ไปรุ่นมากได้บนวัยรุ่นกินเป็นอยู่แกงปลาใส่บักบวบ
กินเป็นแต่ปลา
อืมกินเป็นตาปลาหึ กินเป็นตาปลา
เป็นแต่ปลาจ้ะ
อืม
บัวพ่อกับแม่กินเด้
อืม อืม แต่แสบว่าพี่น้องบัดที่นี่เบิ่งน้ำพดลวงๆอยู่
อันนี้
เอาลงลงแม่บัวบัน
เอาของแซ่บ
อ่า สุรสใส่รสจะใส่จงโอ้ยสั่นบ่ถึง รสดี อืม
มากน้อยแซ่บน้อยมากหลายแซ่บหลาย
มาก แม่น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 
บวบในสาใส่ที่หลังปิดหม้อจะข้าวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบวบใส่
อืม อืม นั่นละ แกงอันนี้กะว่าน้ำเดือดให้เปิดฝาได้พี่น้องให้ความข้าวของมันนี่ระเหยออกไปน้ำน้ำอันน้ำน้ำละอายมัน เฮาเฮาเฮาจะจะปิดฝาไปครับปิดเพราะให้มันเดือดแล้วก็เปิดฝา
เดือดให้มันเดือดแป๊บนึง
ปิดไว้ให้มันเดือดแล้วเปิดฝาบัดที่นี่เพราะว่าให้ความข้าวของมันนี่ระเหยออกไปน้ำนะ
เอาบวบใส่เนาะบัดเนาะ
อืม อืมอ่าอ่า
ปลามันปลาบ่ตัวใหญ่บ่อันนี้ดอกมันบ่เหนียว
อ่า เอาเลยเอาเลย
ล่างเลยแม่นบ่บวบ
ล้างแล้วล้างแล้ว เอาบวบลงพี่น้อง คือจะกินแกงใส่บวบแบบบ้านๆใส่ต้นหอมเท่านั้นละ ใส่บวบใส่ต้นหอม <coughs> พี่น้องบวบ เบิ่งทรงบวบสิหน่อยเห็นแล้วเจ้าค่อยว่า
บ่หน่อยดอกมาเบิ่งใกล้ๆที่ล่ะมันเต็มหม้ออยู่เด้พอ
หาเนาะ แม่นบ่โอ เคโอเคโอเคเอา
ออกเต็มหม้ออยู่เด้
เอา บวบลง
หอมหัวหอมแล้วกัน
ต้นหอม จะแซ่บเลยพี่น้อง กดลวงๆอยู่แกงปลาแบบบ้านๆแกงปลาใส่บวบ อืม
เพื่อสุขภาพเด้
อืม
บวบก็มีประโยชน์
แซ่บอยู่หรอกแซ่บ ตำหุ่งขึ้นนิดหน่อยอยู่บ่
บ่บ่กินดอก
บ่บ่
กินน้ำพริกมีน้ำพริกแล้วมีน้ำพริกแค่น้ำพริก
ไอ้ น้ำพริกเนาะ กินน้ำพริกน้ำพริกแล้ว
มีน้ำพริกไว้แล้ว
จะแซ่บอยู่พี่น้อง
เบิ่งหมอให้เพิ่นแน่นี่แน่
อืม กดลวงลวง
อ่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวน้ำกันเด้อบัดนี้เด้
อ่า อ่าโอเค
อ
เดี๋ยวกินข้าวน้ำกันพี่น้อง มาพี่น้อง เอาเข่าลงเอาได้บาดพระเข่าลงแล้ว ต้มปลาต้มปลา โอ้ยต้มปลามันจะเป็นระคัก ตำบักแตงตำบักแตง ตำบักแตงเอาข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวมา
แตงมาได้ใส่ เอามาแตงมาได้ใส่มาแตง
ตำบักแตงออกมาแต่ยโสอยู่สวนพี่เจ้ยเด่น สวนพี่บุญจันทร์ฟาร์มออกมาแต่สวนไปเก็บเองได้เมื่อนั้นเนาะ เมื่อเขาไปเก็บเอง ต้มปลามันบ้านๆใส่ต้นหอมปักบวบ ใส่ต้นหอมบวบไม่บวบเขามาหอดกินข้าวน้ำกันแล้ว
แต่พอกินละไป กินละไป
มามา
แม่บัวกินข้าวเจ้าเด้อ เจ้าบ่ค่อยดี
ปากแยงเบิ่งปากแยง
เอาอัน
เนื้อตัวบักใหญ่นึง
เอาตัวใหญ่ๆมันไว้ให้ลูก ตัวน้อยๆให้พ่อกิน
ขาดปลาแดกบ่ได้มีหอมปลาแดกเด้อพี่น้อง หอมปลาแดก เนื้อปลายังไม่หวาน แซ่บ
บวบ
ข้าวเหนียว
โอ้ฮ้อนเขาบ่บอก
เอามาแกง แกง
มาบวบฮ้อนก็บ่บอก
อืม ไม่ได้บอกแล้ว
โอ้ถือผัวต้มแล้วพี่น้อง
อืม
โอ้โห
คนละหัว
บักบวบฮ้อน มีแต่บาแสบแสบบักบวบ คุณหนึ่งเราใส่เต็มที่
ครับเจ้
บักบวบว่าขั้นแห้งไอ้ว่าขั้นเย็นซ้ำ
ครับ พอดีห้องตะว่างขายของเที่ยงแล้วกับพักกันกินหลังเที่ยง กินข้าวแล้วแล้วบัดที่นี่ก็พักประมาณครึ่งชั่วโมง ไปรับลูกสาวได้บัดลูกสาวที่โรงเรียน <laughs> ชีวิตประจำวัน บวบพี่น้องบวบ
สวัสดีค่ะ
อืมบอกว่าสวัสดี
เอาส้มตำไทยหกเม็ด
อืม
เอาแซ่บ
แป๊บนึง
มันบวบแล้วไปขายของ ข้าวไม่กินคือของเขา
ตำไทยพริกหกเม็ด
ไม่ใช่ตำไทยตำปู
ๆตำปู
อ่า <laughs> ปูไม่ใส่ปลาร้าใช่ไหม
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
พริกหกเม็ด
จ้า
ค่ะ
ไปบวชแล้วขายของ เอากินข้าว ชีวิตพ่อค้าแม่ค้าเป็นซี่ละ ผู้ขายผู้กิน แต่ส่วนมากก็จะเป็นผู้กินมากกว่า
ปู
ห่อนอยู่
โอ้มันนี่แดดครับ
โอ้หนาวมาใหญ่ๆอ่ะ
เอามาแต่บ้านได้เหรอ
อืม เอ๊ะลูกก็ลง
เอากลับบ้านหน่อยเลย
จ้ากลับบ้านไปสี่หามื้อช่วงปลายหยุดอะ
แล้วเป็นไงสปอตไลท์พี่วันนั้นเป็นไงบ้างเปลี่ยนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ซื้ออันใหม่เลย
เหรอ
มันมีอยู่กรอบเล็กๆไอ้ของจริงอ่ะมันใส่กรอบเล็กๆไว้ในใน
โกงเรา
สรุปโกงใช่ไหม
ไลฟ์สดมันอ่ะ
พอถามมันมันบอกว่าถูกต้องถูกแล้วใช่ไหมไซส์ถูก
อ่า
ทำไปทำมาปิดเครื่องหนีเลยปิดเฟซหนีเลย
พอพี่
เหรอ
พอพี่เข้าไปในเพจมันนะพี่ไปป่วนเพจมันว่าของไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะมันบล็อกพี่เลย มันบล็อกไม่ให้เข้า
โกง โกงเรา
อ่ามันตั้งใจโกงแล้วแล้วก็มีคอมเมนต์คนอื่นๆมัน
น้อง แซ่บ ฝากใครจะถาม
เหมือนกัน
ก็บอกว่า อืมโดนเหมือนกัน
ซื้อของเครื่องต้ม
โดนเหมือนกัน
อะไรเครื่องต้ม
ไปสั่งมาใหม่แล้ว ได้แล้ว
สั่งเพจอื่นไป
สั่งของ Shopee มา
อืม
เข้านี่เลย
มือท็อฟฟี่นี่มันแท้แล้ว
อ่า
แซ่บ
สั่งมาสามอันอันละพันสอง
เนี่ยมันบอกเราก็ได้ว่าเออมันไซส์แค่นี้นะพี่นะคนเราอะนะ
โกงโกง ข้าวเหนียววะ
อืมไม่เอา
พริกหกเม็ดจริงนะแต่ว่ามันเม็ดใหญ่
จริง จากตาว่าน้ำตาไหลมันเหรอ
พริกหกเม็ดนี่หกเม็ดจริงๆแต่พริกเม็ดใหญ่ดูเม็ดพริกซะก่อน
อืม ก็ก่อนสิบสองเมตร
แต่ว่าพริกกรุงเทพไม่เผ็ดหรอกไม่เหมือนพริก
แซ่บ
บ้านนอกนะ
ปลูกบ้านๆเรา
สมอยากอยู่
เหมือนกะเพราเลยอ่ะไปนิดนึงเนี่ยหอมมากแล้ว
บ้านเราเนี่ยป้าได้มาถุงเบ้อเร่อเลย ใส่นิดเดียวหอมครับ
เนี่ยใส่ไปกำมือเฉยๆอ่ะ
อันนี้ใบกะเพรากรุงเทพยังเหมือนใบยี่หร่าเลยใบใหญ่
เอา ขอตังค์ เท่าไหร่จ๊ะ
สามหมื่นจ้ะ
ไม่บัวแล้วบอกลูกลูกค้า
สามหมื่น
ครับ
ผมครับ
ขายแพงมากขอบคุณค่ะ ตังทอนเด้อตังทอนเด้อ
ขอบคุณจ้า
บักกระบวบไหมพี่น้องแกงจะปลาปลาขึ้นนี่สลับแบบมันละแซ่บมันหอมหวานกระบวบ แซ่บ ผมจำได้นี่ก็ได้ ต้มยำกุ้งไข่ไก่
แซ่บบ่
เจ้าว่านี่แซ่บกว่า นี่แซ่บกว่า ข้าขยับพ่อก็ไม่บัวโคกพวก หึ เขาใช้กินเขา จุดประสงค์เหมือนนี่คือต้องการแกงไก่ใส่บักเอ้ยแกง ปลาใส่บักบวบตัวนี้แนวแซ่บต้มยำบ่มีกะ มืออื่นนึงกิน แซ่บแม่
แม่กินข้าวเจ้าแม่ที่นั่นกินข้าวเจ้าเลยเนาะ
ก็หอนๆเข้าท่าเลย แกงปลาเนาะแกงปลากดใส่บักบวบพี่น้องเอ้ยใส่ปลาแดก ใส่เครื่องต่ำเนาะใส่ต้นหอมเนาะหอมแซ่บคันคันมีไผ่แง่งคักได้นี่ ขาดไผ่แง่ง
บ่ได้เอามา เดี๋ยวมาแต่บ้าน มากินแล้วบอกพี่บอกน้องเพิ่นแน่ล่ะ
อืม
บอกเพิ่นแน่บอกเพิ่นกด กดติดตามให้พ่อไซในเด้อพี่น้อง
น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ
ช่องใด
ช่องชัยเดอะบัวครัวบ้านๆเนาะแม่
ครับ
สิได้มีเฮ็ดคลิป ใหม่ๆให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เวลาเฮ็ดคลิปใหม่มันสิมันสิเด้งขึ้น
ใช่กดติดตามนะพี่น้องกดติดตามเวลามีคลิปใหม่มามันสิเด้งมันสิเตือนพี่น้องเลยเด้ ว่าได้เฮ็ดคลิปออกมาแล้วเนาะ
เป็นกำลังใจให้พ่อไซในเด้
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับชัยเดอะบัวครัวบ้านขอบคุณครับ
อ สวัสดีค่ะ